ลูกผสมไฮบริดระหว่างหมอนทองกับทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เนี่ยครับ อายุสิบปีครับตอนนี้ ก็ปีที่สิบแล้ว ได้ได้ได้กินลูกมานี่ปีที่สามครับ ต้นก็ลักษณะเนี่ย ต้นก็ก้านๆเนี่ยครับเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง เขาจะมีความคงทนถาว ถาวร ขนาดกิ่งก็ว่าเออ ก็จะแตกลายหางเนี่ยแตกลายหางเนี่ย แล้วก็ช่วงที่ว่าเออ มันก็เรียกกำลังสร้างเปลือกใหม่ เพราะด้านด้านนี้เป็นด้านที่ว่าอยู่ใกล้ต้นปาล์ม แต่ก่อนก็ไม่มีระบบน้ำนะครับเพิ่งจะระบบน้ำเพิ่งมาติดให้ประมาณ ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว ต้นยอดอะไรก็ไม่ได้ตัดนะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ อ่า ช่วงสักเดือนเดือนหน้านะครับยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องอ่าเนื้อเยื่อ ว่ามีความหนาหรือมีเมล็ดยังไงจะให้ดูครับแล้วก็สีกลิ่นยังไงก็เดี๋ยวจะจะให้ดูอีกทีนะครับ พามาดูทุเรียน ลูกผสมไฮบริดระหว่างหมอนทองกับทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เนี่ยครับ ปีนี้ปีนี้เจอฝนเยอะ ก็เลยได้ มีอยู่เจ็ดลูกใหญ่ๆครับเนี่ยตรงเนี้ย ลูกใหญ่ๆพอดีแต่ก่อนเนี่ย ต้น แต่ก่อนเนี่ยมันต้นมันก็อุดมสมบูรณ์ดีแต่อยู่ใกล้ต้นปาล์มต้นปาล์มเพิ่งจะเอาออกไปได้หนึ่งปี ก็เลยกิ่งด้านนี้ก็มีน้อยก็ต้นปาล์มอยู่อยู่ด้านนี้ แต่ตอนนี้เขากำลังสร้างกิ่งใหม่ก็อุดมสมบูรณ์ดีอายุสิบปีครับตอนนี้ ก็ปีที่สิบแล้ว ได้ได้ได้กินลูกมานี่ปีที่สาม ปีที่สาม ปีที่สาม ปีแรกก็ออกดอกแต่ว่าไม่ติดเหมือนกัน เพราะเกสรที่นี่มันมีน้อย เรื่องเกสรให้ ผสมตามธรรมชาติเนี่ยมันมีน้อยมากมีเชื้อน้อยมากที่นี่ แต่ต้นนี้ก็สามารถจะ แพร่พันธุ์ไปสวนอื่นๆหรือสวนข้างเคียงอย่างที่ไอ้ทั้ง อีกแปลงสองแปลงที่มีอยู่อีกด้านนึงครับ อาศัยเชื้อจากต้นนี้ โดยแมลงผึ้งหรือแมลงอื่นๆที่ผสมเกสร ลูกก็อุดมสมบูรณ์ครับ เพื่อนๆก็ลองไปปลูกไว้ดูนะครับถ้าไม่มีเวลาเนี่ยโคนก็ลักษณะเนี่ย ต้นก็ก้านๆเนี่ยครับเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง เขาจะมีความคงทนถาว ถาวร <laughs> ขนาดกิ่งก็ว่าเออ ก็จะแตกลายหางเนี่ยแตกลายหางเนี่ย แล้วก็ช่วงที่ว่าเออ มันก็เรียกกำลังสร้างเปลือกใหม่ เพราะด้านด้านนี้เป็นด้านที่ว่าอยู่ใกล้ต้นปาล์ม แต่ก่อนก็ไม่มีระบบน้ำนะครับเพิ่งจะระบบน้ำเพิ่งมาติดให้ประมาณ ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว ต้นยอดอะไรก็ไม่ได้ตัดนะครับ ปล่อยตามธรรมชาติ แต่ช่วงที่ออกดอกเนี่ย ตามไปดูที่คลิปเก่าๆได้นะครับ ดอกเยอะมากพอดีเจอฝน ทั้งอาทิตย์เลย ตอนที่ออกหางแย่พอดี ก็เลยได้ลูกน้อย อ่า ช่วงสักเดือนเดือนหน้านะครับยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อง เนื้อเยื่อ ว่ามีความหนาหรือมีเมล็ดยังไงจะให้ดูครับแล้วก็สีกลิ่นยังไงก็เดี๋ยวจะจะให้ดูอีกทีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ เอาไม้ประกุด ก่อนนะวะ หน่อย ต้องไป